โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเองสมแมนแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Pet Simulator เก้าสิบเก้า แบบไม่เติมเลยนะครับ ไม่เติมแบบไม่ซื้อของอะไรพวกนี้เพราะว่าเกมนี้คือสายฟรีทุกคนต้องมาเล่น โคตรสนุกโคตรมันอ่ะแบบ โคตรโคตรดีสำหรับทุกคนเลยคือแบบ ไม่ต้องเติมสักกันหนึ่ง Robux เลยนะครับทุกคน ซึ่งไอเกมนี้นี่แหละมันคือ เกมแห่งสายฟรีล้วนๆ สายฟรีทุกคนเล่นได้ครับ ขอบอกเลยว่าคุณไม่ต้องซื้อสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดมีให้ทุกคนอยู่แล้ว คือคุณต้องเชื่อผม เกมนี้ auto ทุกอย่าง คือแบบเกมนี้โคตรดีอะแบบดีมากเลยผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว คือเกมนี้แบบสัตว์เลี้ยง auto ให้แบบฟรีๆเลยนะทุกคน แบบโคตรฟรีอะแถมสเก็ตบอร์ดยัง ยังแบบฟรีด้วยนะคะทุกคน คือแบบไม่จำเป็นที่จะต้อง ต้องต้องเติมเลยด้วยซ้ำเนี่ย แล้วมันก็มี quest ให้ทำด้วย แล้วแล้วแบบสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวคือแบบโคตรเทพอะคือแบบ ตีทีเดียวแตกได้อะ คือผมแนะนำให้เล่นเกมนี้เลยนะ เพราะเกมนี้โคตรสนุกอะแบบสนุกหนักมากอะคือแบบคุณไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อสัตว์เลี้ยงมันเยอะมากก็ได้ เนี่ยคือตีไม่เท่าไหร่คุณก็ได้ตังค์แล้วอะ คือตังค์มันขึ้นเป็นแสนเลยนะ แต่ว่าทุกคนอาจจะต้องได้สัตว์เลี้ยงที่แบบเป็นอีเวนต์ก่อนนะ ใครที่ทำไม่ทันก็แบบอาจจะโชคร้ายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยสำหรับสายฟรีล้วนๆเคย แบบใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยครับ คือแบบ คุณจะเล่นอะไรก็ได้ แล้วก็มี inventory ให้ด้วย ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่าผมเอาวันนี้ไปก่อน โอเค คือแบบเล่นทีนึงคือโคตรสนุกอะเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนี่ยผมเล่นไปสักพักนึงแล้ว คือแบบ โคตรสนุกอะจริงๆอะทุกคนอะเล่นได้เลยนะแม่เออคนที่เติมอยู่แล้วก็ เล่นได้เหมือนกันครับ คือผมไม่ได้หมายความว่าผมจะดูถูกสายฟรีหรือว่าสายเติม แต่ว่าผมแค่จะมาแนะนำเกมนี้คือสนับสนุนเกมนี้หนักมากอะ คือแบบ ผมชอบเกมนี้แบบจะเพิ่มเป็นรายการโปรดแล้วแต่มันยังไม่เพิ่มยังไม่ให้ขึ้นเข้ามาเลย คือผมโคตรชอบอะทุกคนอะต้องเล่นเกมนี้ผมแนะนำเลย แนะนำให้เล่นเลยสายฟรีต้องมาเล่นเกมนี้ด่วนๆอะ สายฟรีคือแบบ โคตรเทพ เล่นทีนึงคือแบบได้เงินเป็นแสนเป็นล้านกันแล้วอะ เกมนี้ผมขอบอกเลยว่าสนุกมาก ทุกคนต้องไปเล่น คือแบบ ผมโคตรชอบอะแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้า obby คือมันมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างแล้ว แล้วรางวัลคือได้แบบ โคตรเยอะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู คือคุณจะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่คือเกมเนี้ย obby เนี้ยคือได้รางวัลเยอะมากเลย ผมจะแนะนำอ่ะให้ทุกคนนะเล่นเกมนี้ คือถ้าคุณรำคาญผมก็ ก็ขอโทษด้วย โอเค เออ ดีวาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ของโคตรเยอะ เยอะมาก คือผมบอกนะมันเกมนี้โคตรสนุกอะบอกแล้ว คุณนะสามารถมาเล่นได้ เล่นได้แบบไม่หยุดหย่อนนะ คือเกมนี้คือโคตรสนุกแบบสนุกหนักมาก สเก็ตบอร์ดฟรี auto ตีฟรี ไม่ต้อง คือคุณไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องกดเลย กดแบบ ต้องตีกล่องนี้เท่านั้น ต้องอะไรพวกนี้คือสัตว์เลี้ยงจะตีให้อัตโนมัติตามที่คุณต้องการ คือสมมุติคุณอยู่ในพื้นที่นี้สัตว์เลี้ยงก็จะตีให้อัตโนมัติ คือเนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ย สัตว์เลี้ยงจะตีให้อัตโนมัติเลย คือคุณไม่จำเป็นจะต้อง คือคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบ เออ เราไม่มีตังค์อะ เรากด auto ไม่ได้ เราไม่มี Robux เลยอะ แล้วไงอะครับ คุณสามารถใช้ auto ได้ฟรีๆแบบ คุณเข้ามาในเกมแล้วอะ คุณอะใช้ได้เลยครับ คือแบบ ผมอะ คือแบบ ตอนเนี้ยมีเงินเป็นแสนแล้วเป็นแบบมีทองด้วยนะครับ คือแบบ เวลาคุณจะเล่นอะไรพวกเนี้ย คุณก็แบบ เล่นอะไรก็ได้แบบ คุณจะแบบจะจะนิ่งอยู่เฉยๆคุณจะ เอ เอฟ เค ในพื้นที่นี้ยังได้เลยครับ คือแบบมันจะแบบ ให้ของฟรีกับคุณคือแบบ โคตรดี คือแบบคุณ เอ เอฟ เค ได้ยาวๆเลยอ่ะ คือสำหรับคนสายฟรีคือไม่ต้องห่วงนะครับ เกมนี้ก็คือแบบ โคตรดีเดี๋ยวผมจะย้ำอีกรอบ แมปนี้มีชื่อว่า pet simulator เก้าสิบเก้า นะครับ สามารถไป search ได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้ดู แล้วคือผมแค่ทำคลิปนี้เพื่อสนับสนุนเกมนี้เท่านั้น ส่วนที่ผมอ่ะจะมาเล่นเกมนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเอาไว้ในวัน วันไหนก็ไม่รู้นะเอาเท่าที่ผมว่างแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วไง ผมก็เลยไม่มีเวลามาลงคลิปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าผมหายไปก็แสดงว่าผมมาเปิดเทอมแล้ว คือทุกคนยังเข้าใจใช่ไหมว่าผมอะ ยังเด็กอยู่ ผมอะยังไม่ได้อายุเยอะ ก็อายุเยอะเลยนะ แบบ ผมไม่เปิดเผยอายุแล้วกัน แต่ว่าที่รู้ๆคือน่าจะ เยอะอยู่ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในดินแดนซากุระ แล้ว เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เดี๋ยว ผมใกล้จะนอนแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังจะอัดคลิปอยู่เพราะว่า เพราะว่ามันยังมีเวลาอยู่นั่นแหละโอเค ซึ่งอันนี้เป็นฟาร์มนะครับโอเค คือเราจะฟาร์มไปเรื่อยๆจะฟาร์มแบบจะอยู่เฉยๆก็ได้จะนั่งอยู่เฉยๆคุณจะทำอะไรก็ได้คุณจะไปอาบน้ำแล้วคุณค่อยกลับมาก็ได้เพราะยังไงเงินคุณก็เพิ่มอยู่แล้วโอ้แหลกแหลกแหลก โอเค สำหรับที่ค่ะถ้าสำหรับคนที่อยากจะติดตามสมพงษ์แมนก็ กดได้เลยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่า มีปัญหาใดๆอย่างเช่นกด auto ไม่ได้คุณลองออกแล้วเข้าใหม่ดูหรือถ้าไม่ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับคุณลองไป ไปเช็คใน setting ดูถ้าเกิด เกิดอะไรขึ้นก็บอกเจ้าของเกมได้เลยส่วน ถ้าที่ผมช่วยได้เดี๋ยวผมจะบอกใต้คอมเมนต์ให้แต่ว่า อย่ามาดราม่ากับผมนะครับ เพราะผมซีเรียสนะผมอุตส่าห์สนับสนุนเกมนี้คือเกมนี้โคตรสนุกคือแบบ auto ทุกอย่างฟรีแบบดีมาก ขอบอกเลยว่า โคตรดีดีที่สุดคือเกมที่ดีที่สุดของ Roblox แล้ว สำหรับผมนะ โอเค คือเดี๋ยวผมน่าจะค้างอยู่ประมาณด่านนี้นี่แหละเพราะว่า ผมจะนอนแล้วใช่เดี๋ยวผมจะนอนแล้วแต่ ก็ เกมนี้สนุกอะครับจริงๆคือแบบโคตรสนุกคือแบบทุกคนจะเล่นได้สายฟรีหรือสายเติมหรือว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือคุณจะทำอะไรคุณก็สามารถเล่นได้ตามปกติคือแบบโคตรดี เกมนี้คือแบบเกมสำหรับสายฟรีล้วนๆเลย ถ้าทุกคนอะอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะแปะชื่อเกมไว้ในใต้คอมเมนต์ย้ำอีกรอบใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ปรากฏในคอมเมนต์ก็แสดงว่าผมอาจจะไปนอนก่อนหรือเปล่าแต่ว่า สิ่งที่แน่นอนคือเดี๋ยวผมจะแปะชื่อเกมไว้ให้ให้เอาไป search ใน Roblox นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกไม่นานผมก็น่าจะไปนอนแล้วแหละเพราะว่าคลิปนี้จบแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนครับโอเค อ๋อมีด่านต่อไปด้วยโอเค โอเค ผมแต่ด่านนี้คือดีจริงนะ อืมแต่ผมว่า เอ้ยตรงนี้มีทางเข้าด้วย อ๋ออันนี้มันวนกลับมา โอเค คือแบบ เกมนี้โคตรดีแล้ว ใครที่อยากจะเล่นก็คือเล่นได้เลยนะครับคือแบบสนุกมากมากเลยนะครับ สมพงษ์แม่ขอสนับสนุนเกมนี้อย่างมากคือ เกมนี้ดี จริงๆ คือแบบเล่นเป็นสายฟรีล้วนๆแบบ นี่ผมมาสนับสนุนหรือผมมาเล่นแบบสายฟรีแบบไม่ต้องเติม มาสนับสนุนเกมนี้กับเล่นเกมนี้โอเค อีกไม่นานผมจะไปนอนละโอเค เอาละ ก็คือน่าจะมีแค่นี้เลยครับที่ผมจะมาสนับสนุนเกมนี้ก็เกมนี้สนุกจริงๆนะครับทุกคนสนุกมากแล้วก็แค่นี้แหละ